หนุ่มกรรชัยผู้กุมความลับแอฟทักษอร ถามซึ่งหน้าปีหน้าแต่งจริงไหม หนุ่มกรรชัยผู้กุมความลับแอฟทักษอร ถามซึ่งหน้าปีหน้าแต่งจริงไหม หลังจากที่หนุ่มนนกุลชานนท์นักแสดงคนดังได้ยอมรับแล้วว่าตอนนี้กำลังจีบแอฟทักษอรอยู่ และเป็นคนเดียวที่ยังคุยด้วย อีกทั้งยังบอกอีกว่าแม้จะยังไม่ใช้คำว่าแฟน แต่เมื่อไหร่ที่ใช้คำนี้ รับรองว่าอนาคตไปไกลถึงขั้นเป็นภรรยาแน่นอนโดยก่อนหน้านี้แอฟทักษอรเคยบอกใน The Standard Pop เกี่ยวกับมุมมองความรักต่างวัยที่มีหลายๆเงื่อนไขว่า สุดท้ายมันคือความแตกต่าง การงาน ภาพลักษณ์ทางสังคม แนวความคิด อายุ เพราะฉะนั้นเราอย่าตัดสินหรือด้อยค่ากันเลย เพราะแอฟโดนมาเยอะ ใช่หรอ แอฟจะเหมาะหรอ แก่แล้วนะ หย่ามาแล้วด้วยนะ มีลูกติดด้วยนะ 40 แล้วด้วย คืออยากจะบอกว่าเชื่อไหม มันมีคนที่เขายอมรับ แล้วเขาก็ให้คุณค่ากับเราในก้อนนี้ และล่าสุดยังเสิร์ฟความฟินกันอย่างต่อเนื่อง เพราะหลังจากที่นนกุลเปิดเผยให้กับคนทั้งประเทศทราบขนาดนี้แล้ว ทำเอาแอฟทักษอรโดนทีมงานรายการ3แซ่บแซวทั้งวัน ซึ่งทางทีมงานก็ได้โพสต์คลิปแซวแอฟทักษอรขณะซุ่มแอบส่องแอฟ พร้อมกับแคปชั่นว่า ก็ไม่ค่อยอยากรู้อะไรเท่าไหร่ แม่ว่างยังคะ ขณะที่แอฟทักษอรก็ได้แชร์โพสต์ พร้อมกับทั้งใส่อีโมจิติดจรวดอีกด้วยค่ะ ก่อนจะเผยคลิปแอฟทักษอรโดนแซวไม่หยุด ทั้งถามเรื่องสถานะ ถามว่ามีแฟนหรือยัง ถามถึงที่โพสต์ติดจรวด ถามว่าปีหน้าแต่งไหม จนต้องร้องขอให้พี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรร่วมรายการเข้ามาช่วยเลย ทำเอาพี่หนุ่มกรรชัยก็แซวด้วยว่า ปีหน้าแต่งจริงไหมเนี่ยทางด้านแอฟทักษอรก็บอกว่าขอให้พี่หนุ่มช่วย ช่วยเหลือไม่ใช่ช่วยซ้ำ เราลองไปชมคลิปกันเลยค่ะ
แบบหวานๆจากปากแม่เลยนะคะ
อะไรคะ
ขอแบบหวานๆจากปากแม่เลยนะคะ
ปกติก็หวานอยู่แล้ว
มีแฟนยังคะ
อืม
ไม่พูดดีกว่า รู้แต่ไม่พูดดีกว่า
รู้อะไรรู้อะไรเล่าให้ฟังด้วย อันนี้พิมพ์เองป่ะคะ
ปีหน้าแต่งแน่ค่ะ
ว้ายใครคะ
นี่เขาถามแม่
แอฟภูริพัฒน์
แม่นี่เขาถามแม่เลย ปีหน้าแต่งไหมแต่งไหมคะแม่
ค่ะ
แม่คิดว่าอะไรเร็วกว่าจรวดคะ ใจคนไหมหรืออะไรมันเร็วกว่าจรวดหรือโทรจิต ว่า
แต่งจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยว
แต่งจริงไหมเนี่ย
แอฟขอให้พ่อช่วยแอฟนะ ไม่ใช่ช่วยซ้ำ
ดีต่อใจ
พี่หนุ่มคิดว่าอะไรเร็วกว่าจรวด
แม่ก็พูดเลยอะไรเร็วกว่าจรวด
อะไรเร็วกว่าจรวดคะ
อะไรเร็วกว่าจรวด
อะไรเร็วกว่าจรวด คำถาม
ถามพ่อเนาะ
ถามแม่ค่ะ
พ่อไม่ช่วยเลย
จะได้สบายตัวสักที จะได้สบายตัวสักที
พ่อว่าไงอ่ะหนูดูเป็นภาระพ่อเหรอ
เวลามีคนมาถามไง เวลามีคนมาถามนู่นถามนี่ถามนั่นอะไรก็แบบไม่รู้
เออ
อ้าวงั้นแปลว่าเห็นไหมเขา
วันนี้ก็ไม่ต้องมาถามแล้วนะต่อไปนี้ไม่ต้องมาถามแล้วนะ
เออ
ขอบคุณนะคะนี่ผู้ควบคุมความลับ
เออ
มีสถานะยังคะแม่
มีอะไรสัมภาษณ์พ่อเลยค่ะ
ทำกันยาวอะงานนี้บอกเลยยาวอะ
ติดจรวดแม่ติดอะไรคะ
ติดอะไรคะ
ติด ติดใจได้ค่ะ แม่เมื่อวานเสื้อคู่ด้วย
ว้าย
เสื้อยีนอะ
เปล่าเลยไม่
นัดกัน
นี่ก็จับผิดตลอดเวลา
อ่านคอมเมนต์มา
เสื้อยีน
ฟังเขามา
เสื้อยีน
ไม่ได้ตั้งใจเลย
บังเอิญเหรอคะ
บังเอิญนี่
แชทนัดกัน
บ้าใครจะไปนั้น